สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะกับ YouTube Channel ของแบรนด์มรกตแกลเลอรี่ค่ะ บรรยากาศวันนี้นะคะ แปลกตาไปแน่นอนค่ะ เพราะว่าเมย์อยู่ที่บ้านนะคะ ตอนนี้ช่วงนี้เรากำลัง work from home กันนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันเคล็ดลับนะคะ ในการดูแลตัวเองนะคะทำสวยอยู่ที่บ้านนะคะ แม้ว่าคลินิกจะปิดนะคะ สปาจะไม่เปิดนะคะ แต่เราก็ห้ามหยุดสวยนะคะ วันนี้เมย์จะมีเทคนิคนะคะสั้นๆนะคะ มาดูกันนะคะ ว่าเราจะใช้หินแล้วก็ควอทธรรมชาตินะคะ ในการบำรุงตัวเอง pampering ourselves นะคะ ยังไงได้บ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็อันนี้จะเห็นได้เลยนะคะ ว่าวันนี้มาแบบว่าหน้าสดที่แท้จริงนะคะ ก็จะมาใช้น้ำเกลือในการล้างหน้า ถ้าเกิดว่าเราได้ล้างหน้าแล้วนะคะ เราก็จะมาใช้น้ำเกลือนะคะ ในการเช็ดหน้าแทนโทนเนอร์นะคะ เพราะว่า น้ำเกลือจะเป็นน้ำที่ ทำให้เรามีความด่างนะคะ เราจะไม่แพ้นะคะ ไม่แพ้ไม่เป็นผื่นนะคะ ก็เราอาจจะแบบว่าเช็ดนะคะ แล้วก็ซับหน้าของเรานะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มในการบำรุงหน้าของเราก็ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือเมย์ก็ล้างหน้ามาแล้วนะคะ แล้วก็ได้ใช้โทนเนอร์นะคะ ในการ ซับหน้ามาแล้วนะคะ แต่ว่าก็จะมาเช็ดน้ำเกลืออีกทีหนึ่งนะคะ ก็ลูกค้าก็สามารถที่จะบำรุงผิวหน้านะคะ ตามปกติที่เราได้ใช้กันทุกวันอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว น้ำตบเซรั่มนะคะ หรือว่าจะเป็นตัว emulsion นะคะ ซึ่ง วันนี้เมย์ก็จะมาใช้ 3 ตัวนะคะ ในการบำรุงนะคะ เดี๋ยวเมย์จะ มาแนะนำก่อนนะคะว่าควอตซ์แล้วก็หินที่เมย์มีนะคะ เมย์จะใช้กลุ่ม ตระกูลพวกนี้นะคะ มันเป็นหินนะคะ เหมือนกัวซานะคะ ซึ่งมันจะพอดีกับนิ้วของเรานะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะใช้ในการนวดแล้วก็กดจุดได้เลยนะคะ เรามีทั้งเป็นตัวหิน rose quartz นะคะ smoky quartz นะคะ amethyst นะคะ ตัวนี้เป็น agate นะคะ แล้วก็มี red jasper นะคะ ก็คือทั้งหมดนี้นะคะ เราสามารถที่จะใช้ในการนวดหน้าได้หมดเลยนะคะ โดยวันนี้นะคะเมย์จะใช้ตัว 2 ชิ้นนะคะ ก็คือ rose quartz แล้วก็ amethyst นะคะ เพราะว่า rose quartz ก็จะช่วยเราเรื่องของการ soothing นะคะ แล้วก็รักตัวเองนะคะ ส่วน amethyst ก็จะใช้ในเรื่องของการกดจุด แล้วก็ปวดหัวแล้วก็ไมเกรนนะคะ จะใช้ 2 ตัวนี้ในการ นวดหน้าวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเมย์จะใช้แอลกอฮอล์ในการฉีดก่อนนะคะ ฉีดในการฆ่าเชื้อโรคสักเล็กน้อยนะคะพ่นมันเข้าไปนะคะ เพื่อ เป็นการทำความสะอาดตัวควอตของเราด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะใช้กับผิวหน้าของเรา เราก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการแพ้ใช่ไหมคะ ถ้าสำหรับคนที่เป็นคนแพ้ง่ายก็ ใช้แอลกอฮอล์เช็ดนะคะ หรือว่าพ่นฉีดเอาไว้ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะเริ่มใช้ตัว rose quartz นี้ก่อนนะคะ หิน rose quartz นะคะสรรพคุณนะคะ ก็เป็นหินที่เมตตามหานิยมนะคะ เป็นหินแห่งความรักนะคะ ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะคะ การกลับคืนดีนะคะ แล้วก็เป็นหินที่ทำให้เราสมหวังในความรักด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้คนรักใคร่เอ็นดูเรานะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเมย์จะเริ่มจากตัวนี้เลยนะคะ จะใช้ 2 ตัวนะคะ เป็น emulsion นะคะ ก็จะเป็นน้ำแบบว่าเป็นเนื้อแบบว่าหนืดๆนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่นะคะ โดยปกติก็คือทำเองอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะคะ ก็คือทำช่วงเวลาก่อนนอนส่วนมาก เพราะว่าช่วงเช้าจะไม่ค่อยมีเวลาใช่ไหมคะ ก็จะใช้เวลาช่วงก่อนนอนนะคะ ก็คือวันนี้จะเน้นบำรุงช่วงใต้ตานะคะ แล้วก็กรอบหน้านะคะ เมย์ก็จะ ใช้ตัวนี้นะคะ ใช้ด้านนี้เลยนะคะ ค่อยๆ คลึงไปนะคะ เพราะว่าเรามีตัว emulsion อยู่แล้วนะคะ ก็จะช่วยเหลือเรานะคะ ในการบำรุงหน้านะคะ อันนี้คือเย็นมากเลยนะคะ ตัวควอตนะคะ ก็รู้สึกว่าปลอบประโลมแล้วก็ soothing นะคะ ประโลมผิวหน้าของเราได้ดีมากนะคะ สามารถที่จะนวดขึ้นนะคะ นวดขึ้นได้ไปทั้งหน้าเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้วันนี้นะคะ เมย์เน้นที่ใต้ตานะคะ เพราะว่าเมย์ทาแค่บริเวณตรงใต้ตานะคะ นี่นะคะ การที่เนื้อควอตนะคะ เนื้อหินธรรมชาติสัมผัสกับผิวเรานะคะ ก็เป็นการช่วยผ่อนคลายได้นะคะ รวมถึงกับพลังของหินนะคะ ก็จะช่วยส่งเสริมเราด้วยเช่นกันนะคะ ในเรื่องของ พลังของความหมายของหินแต่ละตัวเองนะคะ อย่างตัวนี้นะคะ ก็ช่วยเรื่องของความรักนะคะ รักตัวเองนะคะ ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะคะ แล้วก็ถ้าทำเนี่ยเรากำลังต่อต้านแรงโน้มถ่วงของโลกใช่ไหมคะ เราสวยขึ้นแน่นอนนะคะ นี่นะคะ การนวดนะคะ คือเราจะนวดแบบเบาๆนะคะ เราจะไม่ลงน้ำหนักหนักมากนะคะ แล้วก็จะนวดขึ้นนะคะ นวดขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่า เราทาทั้งหน้าเนี่ย เราก็สามารถนวดขึ้นทั้งหน้าได้เช่นกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะ ต่อมานะคะ เมย์จะใช้เป็น oil นะคะ oil ในการทาหน้านะคะ นี่ก็ tie-in ให้แล้วนะคะ อันนี้ใช้จริงนะคะ เพราะว่าชอบมากนะคะ ตัวนี้นะคะ oil นี่นะคะ เมย์จะขอเปลี่ยนเป็นตัว amethyst นะคะ ตัวนี้นะคะ เพราะว่า amethyst จะช่วยเรื่องของความโชคดีโชคลาภนะคะ แล้วก็เรื่องของสุขภาพนะคะ เน้นเรื่องไมเกรนนะคะ เมย์จะเน้นช่วงหน้าผากนะคะ แล้วก็ตรงขมับนะคะ โดยจะใช้หิน amethyst ตัวนี้นะคะ ในการ massage หน้าของเรานะคะ ก็ หยดน้ำมันลงมาเลยนะคะ ตามสะดวกเลยนะคะ ตามชอบนะคะ ซึ่งปกตินะคะ ขั้นตอนพวกนี้เมย์ก็จะทำช่วงกลางคืนนะคะ เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ย ถ้าเราต้องทำงานหรือว่าเราต้องแต่งหน้านะคะ หน้าจะค่อนข้าง มันนะคะ เมย์ก็จะไม่ชอบให้มีความมันอยู่บนใบหน้า แต่ว่าถ้าเกิดว่า เราอยู่บ้านนะคะ ก็คือให้มันซึมเข้าผิวไปได้เลยนะคะ แล้วก็หันใช้ amethyst นะคะ ค่อยๆวนนะคะ วนตามจุดต่างๆของใบหน้านะคะ ข้อดีของการใช้ oil น้ำมันนะคะ จะทำให้ควอตนะคะ มันจะไม่หนืดผิวนะคะ อย่างตัวครีมโลชั่นถ้ามันซึมเร็วก็คือ ตัวควอตนะคะ ก็จะ ลำบากในการ massage นิดนึงนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะเป็นน้ำมันนะคะ มันก็จะค่อยๆซึมเข้าสู่ผิวเราใช่ไหมคะ ซึ่งการใช้การนวดอย่างนี้นะคะ ก็จะช่วยได้มากเลยนะคะ เพราะว่า หินนะคะ เมื่อถูกใบหน้าของเราแล้วมีน้ำมันช่วยนะคะ ก็จะทำให้การนวดกดจุดต่างๆนี้นะคะ ง่ายขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะ ชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าทำเองอยู่ตลอดนะคะ ตัวนี้นะคะ นวดหน้าได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเรา เขาเรียกว่าอะไรคะ ขับเลือดลมนะคะ ขับน้ำเหลืองของเรานะคะ ให้มีการหมุนเวียนนะคะ ไหลเวียนได้ดีนะคะ รวมถึงการกระตุ้นด้วยการใช้ควอทธรรมชาตินะคะ เมตาชอบกดเน้นตรงนี้นะคะ แล้วก็นวดคลึงเบาๆนะคะ เป็นตัวจุดในการถ้าเรารู้สึกวิงเวียนหัวนะคะ หรือว่ามึนหัวเป็นไมเกรนนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยได้ดีมากๆนะคะ นี่ก็ทำเองก็เคลิ้มมากนะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ทำหน้าสดนะคะ เพราะว่า จะมาใช้สาธิตตัวควอตตัวนี้ให้ดูกันจริงๆนะคะ ว่าใช้ยังไงนะคะ แล้วก็ ทำให้เราสวยขึ้นได้นะคะ แม้เราจะไม่ได้ไปสปาไปคลินิกความงามนะคะ ถ้าเราไม่มีเวลานะคะ ตัวนี้นะคะ หินนี้อาจจะไม่ได้เชิงเป็นเชิงแบบว่ากวาซามาก เพราะว่าส่วนตัวเมย์ก็ไม่ได้ทำกวาซานะคะ แต่ว่าเมย์ชอบในการที่เขานะคะมาสาจหน้าสปาหน้าได้นะคะ หินแห่งความงามที่แท้ทรูนะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็คลึงจนเรารู้สึกว่าเนื้อครีมนะคะ ซึมเข้าสู่ผิวเรานะคะ ก็เป็นอันจบได้นะคะ หลังจากนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากจะแต่งหน้าเพิ่มนะคะ ก็ทำได้ค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะเมย์อยู่บ้านก็ อาจจะต้องทนดูหน้าสดไปทั้งคลิปนะคะ ก็วันนี้นะคะอยากจะมาแนะนำตัวควอตของเรานะคะ ซึ่งมีประโยชน์มากๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ดีงามมากๆนะคะ ราคา 890 นะคะ เราจะส่งให้ฟรีนะคะ หรือถ้าใครนะคะ อาจจะเห็นอยู่ด้านหลังนี้วันนี้ที่เมย์โชว์อยู่นะคะ อันนี้เป็นคอลเลกชันของเมย์ที่เมย์ใช้เองเก็บเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะไม่ได้มีเป็นหินกวาซาใช่ไหมคะ เรามีเป็นหินก้อนๆอย่างนี้นะคะ ซึ่งที่ร้านก็มีจำหน่ายนะคะ ก้อนละ100 บาทนะคะ ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ ถ้าซื้อครบ 500 เราจัดส่งให้ฟรีนะคะ หินกลุ่มนี้นะคะ ก็สามารถที่จะนำมาในการใช้นวดหน้าได้เช่นกันนะคะ อย่างมากก็คือแช่ ฉีดแอลกอฮอล์นะคะฆ่าเชื้อสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็นำมานวดได้เลยนะคะ หรือบางทีแค่เราวางไว้ตามใบหน้าของเรานะคะ ตอนกลางคืนหรือว่าตอนที่เรา นวดหน้าเสร็จแล้วอะค่ะ เราวางทิ้งไว้นะคะ ก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เมย์ ฉีดสเปรย์แล้วนะคะ ก็สามารถค่อยๆกดจุดนะคะ นวดหน้าดึงตาเราได้นะคะ แทนลูกกลิ้งนะคะ ตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ดึงมันขึ้นไปนะคะ การที่เราไม่ใช้นิ้วมือของเรานะคะ เราใช้ตัวหินนะคะ ก็น้ำหนักก็จะน้อยกว่านะคะ กว่าใช้นิ้วมือนะคะ เพราะว่าเราจะมีความระมัดระวังในการใช้หินใช่ไหมคะ รวมถึงความเย็นของควอตเองนะคะ อย่างตรงนี้นะคะ เมย์ยังมีตัว oil ที่อยู่ที่หน้าอยู่นะคะ ก็สามารถกดจุดแล้วก็นวดหน้าต่อได้เลยค่ะ เราก็ดึงหนังตาไปนะคะ จุดนี้นะคะเป็นจุดสำคัญนะคะ ที่ ริ้วรอยและความเหี่ยวย่นจะถามหาก่อนที่ไหนเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะต้องการหินนะคะ ก็สามารถไลน์สอบถามเมย์ได้นะคะ @morakotgallery นะคะ ตัวนี้นะคะ เรามีจำหน่ายหินเยอะมากเลยค่ะ ให้ลูกค้าได้เลือกสรรนะคะ หรือว่าถ้าใครนะคะไม่จำเป็นต้องใช้ในการนวดหน้านะคะ สามารถที่จะพกติดกระเป๋าวางบนโต๊ะทำงานนะคะ วางบนหัวเตียงนะคะ เพื่อเพิ่มพลังนะคะ แล้วก็รับพลังควอตรับพลังหินธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นตัวหนึ่งนะคะใช้ได้หลากหลายมากๆนะคะ multi purpose มากๆนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ แค่ 100 บาทยังไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ ถ้าซื้อครบ 500 เราจะส่งให้ฟรีค่ะ ก็วันนี้นะคะก็มาสาธิตนะคะ เทคนิคสั้นๆนะคะ ในการที่จะทำให้เรานะคะ สวยได้แม้อยู่บ้านนะคะ หวังว่าทุกคนจะเห็นว่ามีประโยชน์นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบนะคะ ก็ช่วยกันกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์เพจให้เมย์ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าจะทำให้เมย์มีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปค่ะ ถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรเป็นพิเศษก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ตามช่องทางเพจ Facebook หรือว่า Instagram ตามลิงก์ด้านล่างที่เมย์ให้ไว้ในช่องนี้นะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ